64,000
เอาแค่นี้นะ
ชัวร์นะ
ครับ
64,000 กว่าคน
64,000เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าถูก คุณฟังผมนะ
60,000 กว่าเห็นไหม
อ่ะพี่น้อง
64,000
ที่กำลังดูอยู่ถ้า พี่เบิร์ดให้โชคคุณ คุณทำบุญให้เขาด้วยละกัน
ครับ
นะครับเอ่ยชื่อเขาว่านายไพฑูรย์พุ่มรัตน์ ถ้าคุณถูกนะครับ คุณทำบุญให้เขา นายไพฑูรย์พุ่มรัตน์ ฝาบ้านของเขา ผมไม่ขอใช้ว่าฝาโลงนะ
ครับ
ฝาบ้านของเขาที่เขานอนอยู่ตอนนี้08ครับ แล้วพศของเขาคือ
008
2508
ข้างบน
คางคกจิ้งจก อันนี้ไม่มุกนะ
ทีเดียวนะไม่พูดต่อนะ
ครับ
เดี๋ยวเรียกเคลื่อน
นะครับถ้าถูกผมกราบวิงวอน คุณทำบุญให้เขาด้วยครับนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์นะครับ พี่เบิร์ด นะ ขอให้มันมาเถอะ พี่จะได้
อีกครั้งได้ไหม
บุญเยอะๆได้บุญเยอะๆ
นะน้องนะ
อีกครั้ง
พี่เบิร์ดขอนะงวดนี้กูจะได้เปลี่ยนสร้อยใหม่สักที
ขออีกครั้งขออีกครั้ง
สายล่มมาครึ่งเดือนแล้วไอ้เหี้ย
08นะครับ
โอเค
08นะครับ
ครับ
โอเค
นะครับก็ขอ
ไอ้นี่ปีเกิด
ก็ติดไว้ทั้งบนทั้งล่างแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก
ติดไว้ติดไว้
ลับไปด้วย 8008
ถ้า08นะครับไม่ออกก็แสดงว่า ผีหลอก